อะไรกี่มู่จัดจัดเลยอะไรยังอ่ะพี่ เอออันไหนนายจัดเลย ก็กี่มู่จริงๆเลยเห็นไหมนายจัดมาหลักฐาน อันไหนมากี่มู่จัดจัดเลย
อ่ะกี่โมงดำเลยทุยเลย
ก็น้ำเสียนะครับที่ว่าปล่อยลงลำคลองน้ำขี้มูกเนี่ยครับที่ชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนกันใจน้ำครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวช่วงดูแรงเร็วชาวบ้านก็ต้องใช้น้ำนี้นะครับในการในอุปโภคนะครับแล้วก็ใช้ในทางการเกษตรเลยครับแล้วก็ทำด้วยน้ำไฟน้ำร้อนเนี่ยครับก็ไปใช้น้ำประปาในหมู่บ้านด้วยนะครับทีนี้ปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยกระทบกันทุกครัวเรือนครับ
ค่ะใช่ทั้งหมดกี่ครัวเรือนได้ไหม
ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบเอ็ดครัวเรือนครับที่ใช้น้ำนี้อยู่ครับ
ค่ะ
มีปัญหานี้คือปัญหานักของชาวบ้านที่ว่าเกษตรทำให้น้ำเสียนะครับโดยการปล่อยน้ำขี้มูกครับเราในแม่น้ำลำคลองเนี่ยครับชาวบ้านก็เดือดร้อนกันทุกครัวเรือนครับ
ซึ่งเนื้อ ค่ะเนื้อที่กว้างต่อได้ได้กันนี้
ตอนนี้สีขี้มูกนี่ครับประมาณสองไร่ครับ
ที่เป็นขี้มั่วนะ
ครับ
ได้รับแจ้งจาก ชาวบ้าน ว่าเมื่อก่อนอ่ะสองปีที่แล้วก็พาหน่วยงานทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบมามา มามาดูแล้วก็มาคุยกับ ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาแล้วก็เขาก็รับปากว่าจะ ขุดบ่อทำน้ำบำบัดก่อนปล่อยลงในคลอง ก็สองมาสองปีเขามาสองปีเขาก็ เลี้ยงอีก เลี้ยงอีกก็ ก็ชาวบ้านมาร้องเรียนผมผมก็ต้องขึ้นมาดูขึ้นมาดูก็เนี่ย จริงว่าขี้น้ำขี้หมูลงในคลอง ชาวบ้านได้ความเดือดร้อน ระยะทาง น้ำไหลประมาณสี่กิโลชาวบ้านอยู่ทุก ทุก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  ทุกทุกส่วนของของของลำคลองก็ได้รับความเดือดร้อนผมก็มาดู ครับ
ค่ะ
รับทราบก็มีอำเภอปศุสัตว์แล้วก็ ไอ้ ปศุสัตว์แล้วก็อบตอบตสองอบต อ่าแล้วก็
สองอบตนี้คืออยู่ระหว่างเขตรอยต่อหรือไงคะ
น่าจะ รอยรอยอ่าสองอบตอบตกระสูมกับอบตถ้ำ ครับ